ตัดแต่งกิ่งฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะปล่อยไว้ลูกแล้วเนาะ หลังตัดแต่งกิ่งเนี่ยเดี๋ยวบำรุงสูตรไหนอยู่เดี๋ยวต้องพาไปดูกัน เนี่ยเนาะช่วงบำรุงผลต้องจะใส่ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดซัลเฟอร์นะ คือกำมะถันนี่แหละ ปุ๋ยสูตรนี้จะบำรุงทั้งเรื่องความใหญ่แล้วก็ความหวานด้วยไนโตรเจนเนี่ยไปมีส่วนช่วยในการขยายผลนะครับ มีตัวหน้าด้วยเราไม่ทิ้งไนโตรเจน มันก็จะได้ฝรั่งที่ไซส์โอเค แล้วก็รสชาติดีด้วย ก็ใส่ไปทุกๆสิบห้าวันนะครับ ใส่น้อยๆจะใส่บ่อยๆ ได้ประสิทธิภาพดีกว่านะปุ๋ยสูตรนี้สามารถใส่รอบโคนต้นก็ได้ หรือละลายไปกับระบบน้ำเลยก็ได้นะ ต้องทำต่อเป็นระบบน้ำไว้ เดี๋ยวต้องใส่ละลายไประบบน้ำเลยหนึ่งตักเนี่ยครึ่งกิโลก็สี่ตัก พอน้ำพอน้ำเดินเต็มเส้นนะ เราก็เปิดดูดปุ๋ยไปเลย นี่มันก็จะวิ่งปื๊ด เข้าไปหลังปั๊มคือใส่ปุ๋ยเสร็จรดน้ำตามทันทีนะ ไม่งั้นไม่มีตัวทำละลายเนี่ยเนาะก็เป็นปุ๋ยหวานเรียกปุ๋ยหวานแล้วกันเห็นพี่ๆชอบถามว่าใส่ปุ๋ยอะไรแล้วหวานต้องมาใช้ตัวนี้อยู่ครับสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดซัลเฟอร์หรือเจ็ดกำมะถัน ตัวนี้เลยบำรุงผลบำรุงหวานพี่ๆท่านใดสนใจต้องทิ้งพิกัดไว้ในตะกร้านะมีแบบแบ่งขายกับแบบยกกระสอบเลยถ้าชอบสาระเกษตรดีๆอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ตั้มด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับเสร็จพอดี